สวัสดีค่ะ นุ้ย Have a Nui's Day จะมาอัปเดตพายุไม้สักและร่องมรสุมกำลังปานกลางค่ะ พายุไม้สักแปซิฟิก คาดการพายุไม้สักแปซิฟิกตะวันออกมีเส้นทางเคลื่อนที่ตามพายุบาวี ลูกก่อนหน้านี้นะคะ แต่พายุไม้สักจะมีพลังแรงสามารถเป็นถึงระดับไต้ฝุ่นได้เลยทีเดียวเพียง 2 วันนะคะ ด้วยความเร็วลม 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือได้ไต้ฝุ่นระดับ 3 ค่ะ คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเกาหลีใต้และจีนนะคะ ในวันที่ 3 ถึง 4 กันยายนค่ะ แต่พายุไม้สักไม่มีผลกระทบกับประเทศไทยนะคะ แต่ที่ตอนนี้ฝนตกเพราะว่าลมตะวันออกปกคลุมประเทศไทยทำให้มีฝนตกวันที่ 28 สิงหาคมถึงวันที่ 3 กันยายนค่ะ และตอนนี้นะคะ ทางกรมอุตุได้แจ้งเตือนและเฝ้าระวังฝนตกหนักบริเวณประเทศไทยตอนบน มีผลกระทบระหว่างวันที่ 31 สิงหาคมถึง 2 กันยายน 2563 ค่ะ วันที่ 31 สิงหาคมถึง 2 กันยายน 2563 ร่องมรสุมกำลังปานกลาง จะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือและภาคอีสาน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้นและฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ในภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง และภาคตะวันออก จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักนะคะ ระหว่างวันที่ 31 สิงหาคมถึง 2 กันยายน 2563 มีดังนี้นะคะ ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคอีสาน จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ ร้อยเอ็ด ยโสธร มหาสารคาม และชัยภูมิค่ะ ภาคกลางได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออก ได้แก่จังหวัดฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราดค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัย บริเวณภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง และภาคตะวันออก ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ จากรูปนะคะ ที่เป็นสีเหลืองนั้นก็แสดงให้เห็นว่าในบริเวณนั้นฝนตกหนักนะคะ เพื่อนๆสามารถติดตามประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ถ้ามีข่าวอัปเดตอะไรนะคะ นุ้ยจะมาแจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอจบพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย